สวัสดีเจ้า น้องชื่อน้องเอมมี่นะเจ้า วันนี้น้องจะปาไปรื้อเก้าอี้นะเจ้า เก้าอี้อยู่ตังใด อันนี้มาถอนเลยเจ้า รื้อไปเลยทุบทุบ แล้วเขาก็ไปหาต่อนะคะ เก้าอี้แล้วก็ไปหาเครื่องปั่นตัวนะเจ้า อยู่ไหน เครื่องอยู่ไหนเจ้า ออกมาข้าเจ้าจะไปรื้อถอนให้เสี่ยงเลย นี่เอง มันต้องรื้อ รื้ออย่างเดียว ถอนเข้าไป ถอนเข้าไป หลังแน่นเฮาก็เตียว เตียว เตียว เตียวแล้วก็เตียวแหม ไปติ๊กติ๊ก อันแน่เจอแล้วเครื่องปั่นอยู่นี่ มามามาจะปั่นให้พอ อิดเหมือนกันนะ ปั่นไปปั่นมาต้องพอตัวนะเจ้าว่าเขาจะไปเงียบเฮากอ ปั่นอย่างเดียวบ่ได้นะคะ เก้าอี้ หันเก้าอี้แล้วมันรำคาญ มันต้องดื้อถอนอย่างเดียวเจ้า อยู่นี่แหม อยู่นี่แหม มาเลย มันต้องดื้อถอนอย่างเดียว อย่าให้มันเหลือสักสิ้น หวัดดี หวัดดีนะมือสูยังอย่างกันอยู่นี่ หวัดดีทุกคน คือเฮาช่วยก่อ เอารักษาเก่งนะมือสู ขอบคุณโค จะไปตังใดก็จะไปตังใด อ๋อ มันอยู่นี่แหม เก้าอี้ คือน้องจ้วยก็อาย น้องปั่นเก่งเนี่ยอาย โอ้หนีกันแหมเมาะ ปั่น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  ช่วยกันหน่อยเด้อ มันจะได้ปั่นด้วยบุย หรือแม่ยิงปั่นคนเดียวก็จะได้อยู่เนาะ ไอ้กระต่ายนี่ก็ล่นหนีแหมเมาะ อ่า เสร็จแล้ว ซื้อของก่อน มีสตางค์ละ ลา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  อ๋อ อยู่นี่แหมอันค่ะ ตรงนี้มันต้องถอน โอ๊ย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 ไปจับข้าเจ้าเนอะ ไม่อยากข้าเจ้าเนอะข้าเจ้าสู้ตายนะ ไอ้กระต่ายช่วยน้องกัน อ๋อน้องเจ็บไอ้กระต่าย ไปยะแหงเนื้อไอ้มันเจ็บแน่ ใครใจไอ้ใครใจ ขอบคุณเจ้า เก้าอี้เฮาต้องถอน มีตังในแหมเนาะเก้าอี้ อ๋อ อยู่ตังนี้แพะ หรือหรือถอนถอน ไปตังใดกันหมดนี่ นี่ก็น้องคนเดียวน้องโกผีเนอะไอ้ เจอละเก้าอี้อยู่ตังแน่นี่ มาเลยเจ้า ข้าเจ้าแต่ถอนให้เสี่ยงนะเจ้า โอ้โอ้โอ้ไปตังไหนกันนี่ จะไปตังไหน รอตัวเลย เมาหัวคะแนนเลย สู่ยังมาเจ็บบวยติ๊กๆนี่ คือเฮารักษาติ๊กๆนี่ เก้าอี้ เก้าอี้ เจอแล้วเนอะ มามามาข้าเจ้าชอบขนาด เจอแล้วเครื่องปั่น เครื่องปั่นนี่นะ ถ้าปั่นได้นักก็จะได้แต้มนักนะเจ้า จะได้ไปซื้อครัวซื้อของใจนะเจ้า อ่ะ หรือก่อนหันแล้วมันบัด แต่ชอบ บักค่อยสุกกับแม้นเก้าอี้นี่นะ หลบกันอิด ฮ่า มีไข่อยู่แหละ ปั่นต่อก็ได้ ยักคนเดียวก็ได้ บ่มีไข่ช่วยก็ปั่นคนเดียวก็ได้เจ้า ปั่นได้นะอย่าไปง่าว ต้องพอซ้ายพอขวาตัวเองเด้อ งั้นเขาจะมาเงียบเขาเนี่ย ซื้อกัวกัน ตะกี้ได้สตางค์มาละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันหันเฮา ใจปอบดี อีแม่ตัวอีมา ไอ้กระต่ายน้องมาช่วยละ ตายละอีแม่มาอีแม่มาอย่าใด อย่าใดดีอีแม่มา โอ๊ยโอ๊ยใครก็ได้ช่วยข้าเจ้ากรรม อีแม่มา โอ๊ยโอ๊ยอีแม่ จะไปทางไหนดี ช่วยกำเตอ ข้าเจ้ายังไม่อยากตายช่วยข้าเจ้ากำ ไอ้กระต่ายมีทางใดไอ้กระต่าย โอ๊ยโอ๊ยเมาหัวโอ๊ยตายละแม่ แมงมุมยักษ์ จี๊ดเลยอีแม่ก็มา แมงมุมก็มา โอ๊ยบัลลอดละ โอ๊ย โอ๊ยอีท ใครก็ได้มาช่วยกำเด้อ มาช่วยคอยกำ เอาละเก้าองเก้าอี้ หนีก่อน บ่ไหวละ เตียวบ่บ่ซื่อเลย โอ๊ยทายากำเตอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไอแมงมุม อาหารมันก็อาหารมันก็ โอ๊ยอีเตอ เตียวบ่บ่ซื้อมาแห่เหมาะมาแห่เหมาะ โอ๊ยตัวยังไงนี่อย่างนี้ โอ๊ยโอ๊ยไปบ่รอดละ โอ๊ยโอ๊ยฟันซะแน่นเชียว ไปแล้วเนอะพี่น้อง ตายละบ่ไหวละคราวนี้บ่รอดแต่แต่ละเจ้า